สวัสดีครับ ที่ Omega Passion Thailand นะครับ ผมอภิชัยดำเนินรายการ วันนี้ผมมีเพื่อนมาเยี่ยมเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นะครับแล้วก็แกก็เป็นนักเล่นนาฬิกาตัวยงอีกคนหนึ่งเดาได้ไหมครับว่าเป็นใครสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ Huad Chai นะครับ
สวัสดีครับ
คือผมเคยชวนคุณ Huad Chai ว่าจะจัดรายการร่วมกันทางออนไลน์นะครับแต่ว่าจัดแล้วผมมีความรู้สึกว่ามัน ใช้เทคโนโลยีไม่เป็น
โอ้ยตอนนี้เก่งขึ้นเยอะแล้ว
<laughs> ตอนนี้ผมถ่ายเองแต่ผมจ้างเขาตัด
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าก็ง่ายขึ้นมาหน่อยแต่ไอ้ครั้งที่เราจัดกันออนไลน์เนี่ย
ครับ
โอ้โหกว่าผมจะปั้นมันออกมาจนออกมาเป็นคลิปได้นี่
อืมเหนื่อย
ผมยอมรับว่าผมมึน วันนี้ใส่อะไรกันอะไรมา
วันนี้ใส่อพอลโล17ครับ
โอ้ยบังเอิญผมก็ใส่ตัวทองเหมือนกันนะ
สู้ไม่ได้ฮะ
นี่
สายหนัง
เซ็ตหน้าโก
เซตหน้า Go World Time
สวยจริงๆนะเนี่ย
อันนี้ Yellow Gold
แต่ตัวนี้ผมเสียดายไม่ได้ซื้อ
ดีใจครับดีใจครับที่พี่เล็กไม่มีผมมี
เศร้า <laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะ เอ๊ะแล้วตอนนี้ช่วงนี้คุณมีเล่นนาฬิกาอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ตอนนี้เหรอครับโอเมก้านี่ก็รอเซตหน้าไม่ใช่ดิเซตหน้าอะไรนะโครโนสโคป
มันใช่เซ็ตหน้าไหม
ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สิ
Bronze Gold
Bronze Gold
Bronze Gold
เรียกผมจำผิด
แล้วทำไมคุณต้องมาจองตัวเดียวกับผมด้วย
อ๋อมันเป็นตัวที่พิเศษ พิเศษ
<laughs> ไม่ประเด็นมันคือ
ชอบความพิเศษ
ทุกครั้งเวลาเราจองกันเสร็จใช่ไหมเวลาจะนัดไปอ้าวเฮ้ยฝาแฝดอีกแล้ว
คือตัวเนี้ย มันผลิตยากได้ยากมีไม่เยอะ ก็เอาไว้ก่อน
ครับ
มีโอกาสต้องเอาไว้ก่อน
ประเด็นคือแล้วถ้าเดี๋ยว มันมาตัวเดียว แล้วใครจะได้
เอาพี่เล็กได้ก่อนอยู่แล้ว
<laughs> แม่ มันอย่างนี้มันไม่รู้สึกจักจี้นิดนึงนะ
ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้อยู่แล้วว่าจองไว้
ใน Chronoscope เนี่ยหลังจากที่ผมไปดูเขาใส่กันเนี่ยผมว่ามันสวยมากคุณชอบหน้าไหนอะ
ผมชอบหน้านี่แหละ
ชอบไอ้ Bronze Gold เนี่ยเหรอ
หน้าน้ำตาลนี่แหละ ช็อกโกแลตนี่แหละ
แล้วหน้าน้ำเงินไม่ชอบเหรอครับ
น้ำเงินเฉยๆนะ เฉยๆผมก็ลองดูแล้วก็
แต่ผมไปลองใส่ดูนะ ถ้าไปใส่สายสเตนเลสผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึง
ใช่อาจจะต้องเป็นสาย
ถ้าใส่เป็นสายหนังน่าจะดูดีกว่าเนาะ
หนัง ใช่ครับ เพราะเขาก็ออกแบบตัวสายหนังมาก็สวยนะ
แล้วคุณคิดว่าปีหน้าเนี่ยอพอลโล17มันจะมี limited ไหม
ครบ 50 ปี
มันจะมี limited ไหม
มั่นใจว่ามีมั่นใจ
มั่นใจเหรอ
ใช่เพราะ17ออกมาหลายตัวนะผมว่าต้องมี
แล้วทำไมอพอลโล15เขาไม่ออก
มันไม่ดังไง
ไม่ดังเหรอ
มีแค่สองตัวเอง มันเลยไม่ดังมันไม่รุ่งไงทางโอเมก้าเขาเห็นว่าคงทำไม่น่าจะรุ่งหรอกผมว่า
เหรอเอ๊ะแล้ว SpeedyTuesday อะ
อันนี้ต้องลุ้นว่ายังไงเคยได้ข่าว เมื่อกลางปี
คือเพื่อนๆทราบไหมครับว่า Speedmaster เนี่ยเขาจะมี SpeedyTuesday ที่ผมเคยคุยกับคุณ Huad Chai เนี่ยนะครับ SpeedyTuesday เนี่ยคุณ Huad Chai ก็บอกผมว่าเขาจะทำเวอร์ชัน3เราก็รอปีนี้ก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เพราะปีหน้าครบ10 ปี
ปีหน้าครบ10 ปีเราก็หวังว่าเขาจะมี SpeedyTuesday
ต้องมีแหละผมว่าต้องมี
แต่ประเด็นคือแล้วถ้าเราจองไม่ได้อะ
ก็ซื้อ resale ครับ
แมว
ไม่ยากไม่ยาก
เฮ้ย
ยังไงต้องมา
มันคือเป็นคนใจร้อนเนี่ยฮะไอ้ซื้อ
โอ้พี่เล็กวงการกว้างเพื่อนมีอยู่แล้วต้องจองได้แน่เลย
เดี๋ยวมันถึงเวลามันกลายเป็นว่าโอกว่าจะได้โอ้มันก็เซ็งนะ
ยังไงก็ผมว่าต้องได้แหละ
เหรอ
ขนาดผมมาทีหลังยังหาตัว limited เก่าๆได้เลยมันทำไมจะไม่ได้ฮะ
นะ
แต่ราคา
จอมขยันแห่งยุคนะ
ต้องฝากพ่อค้าด้วยปราณีด้วยนะ <laughs> ราคาปราณีด้วย
นี่ นาฬิกาบนข้อมือเขาเนี่ยนะครับผมเห็นแล้วผมก็น้ำลายไหลจริงๆมีคนมา offer ผมนะครับแต่ว่า เราก็พลาดเนาะ
หลายๆเรื่องของผมนี่มันมาแบบ มันฟลุกอ่ะ มันบังเอิญอ่ะ
มันไม่มีบังเอิญหรอกครับ
นี่อยู่ดีก็โผล่มาเรื่องนี้จริงๆผมไม่ได้ด้วยนะคนอื่นได้ไปแต่ว่า อยู่ดีก็ตกส้มหล่นมา เขาปฏิเสธก็เราก็เสียบต่อ <laughs> จริงๆจะไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่อยากจะบอกผมก็หนึ่งในคนปฏิเสธเศร้ามากพอเห็นแล้วรู้สึกโอ้โหไม่น่าเลยกู
โอ้โหจังหวะจริงๆแต่ละเรือนนี่แบบ
แต่ตอนนี้หลังๆมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าไอ้แม้กระทั่ง Seamaster เนี่ยหรือว่าไอ้ Aqua Terra เนี่ยออกมาเนี่ยมันก็สวยๆทั้งนั้นเลยอย่าง Seamaster ล่าสุดที่คุณว่าใช้ซื้อไปเนี่ย ผมดูแล้วหน้าปัดมัน
ตัว เซตหน้า
ใช่
สวยสวยวันนั้นสวยจริงๆ
มันสวยมากนะ
43มันก็ดูไม่ได้ใหญ่นะ
แต่ประเด็นคือผมไม่ได้เก็บ Seamaster ผมก็ไม่อยากจะไปเพิ่มลายไงฮะ
เข้าใจ
แต่พอหลังๆเนี่ยล่าสุดผมไปที่บูติกผมไปเจอ Aqua Terra เขาทำหน้าสีฟ้า
สีฟ้าตัวไหนอ่ะ
โอ้โหดูไปแล้วมันโอ้โหโดนมากเลย
แต่ไม่โดน
โดนคือ
อย่าบอก <laughs> ว่าจัดมาแล้ว
ผมอยากได้ตัวทองเขามีแต่ตัวสองกษัตริย์
ต้องสั่งอีกแล้ว
เขามีแต่ทองสายทอง
เอาเหรอ
ทองสายทองมาติด7 หลัก7 หลัก <laughs> ไม่ไหวมั้ง ถ้าเป็น
ไม่ได้
Speedmaster อาจจะสู้นะ
สู้นั้นสู้
Aqua Terra นี่
ผมก็ไม่มีด้วยไม่เคยมีขวดเทล่า
Aqua Terra ถ้าเป็นตัวสายหนังผมอาจจะสู้นะแล้ว Seamaster ที่คุณซื้อไปน้ำหนักมันเป็นไง
ผมใส่อะไรหนักๆมาอยู่แล้วผมก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
เหรอ ว่างๆต้องจัดคุณลงคลิปหน่อย
มาครับ
ทำให้ดูหน่อยว่าตัวนั้นนี่มันเป็นยังไง
เดี๋ยวเอาตัวนั้นกับตัว black black ด้วย ผมมี black black ตัวนึง
Black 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 ผมเสียอย่างเดียวคือมองไม่ค่อยเห็น เป็นไหม
เป็นก็วันนั้นถ่ายลงเฟซนะ
ผมรู้แล้ว
ต้องออกแดด
ผมก็แซวคุณอย่างนั้นแหละ <laughs> ผมก็อ่านแล้ว ก็คุณ Huad Chai หลังๆเขาเป็นผู้ขยันในวงการนะครับก็
ขยันฮะ
Speedmaster ที่ผมบอกพร่ำบอกว่ามันหายาก แต่ผมแปลกใจตรงที่ว่าผมเดินไปหาคุณ Huad Chai แกมีทุกเรือนเลย แล้วตอนนี้แกมีหนึ่งเรือนที่ผมไม่มีด้วย อิจฉามาก วันนี้แกมาเยี่ยมผมนะฮะผมก็จับแกเข้าคลิปโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน
โชคดีโชคดี
ก็
คือจริงๆผมว่าผมรู้ว่าจะมาใช่ไหมผมเลยใส่ตัวนี้มาครับ
สนุกสนุก ไม่นั้นใส่ AP แน่นอนเลย
ไม่งั้นใส่เรื่องอื่นมาแล้วรู้ว่าพี่เล็กยังไม่มีเลยใส่มาบี้กันซะหน่อย
โอ้ ครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหม
ครับปลายปีแล้วครับก็ได้ข่าวว่าพี่เล็กจะจัด Omega Passion ครั้งที่ 2
อยากจัดครับอยากจัดครับ
ก็หวังว่าเพื่อนๆคงติดตามแล้วก็มาร่วมงานกัน
ครับผมก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ลงคลิปเลยนะครับ
ครับ
ว่าวันที่ 12 ธันวาคมเป็นวันอาทิตย์นะครับ 12 12 นะฮะ ถ้าว่างเราอยากจะชวนมาสังสรรค์กัน แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ location มันยังไม่ fix ผมก็เลยไม่รู้จะถามยังไง ก็ถ้าสะดวกไปที่ Omega Passion Facebook Fanpage นะครับ
ครับ
ลงหน่อยว่าสถานที่ที่อยากจะไปหรือสะดวกจะไปคือที่ไหนนะครับ และเราจะได้มาเจอกันมาปาร์ตี้กันนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับคุณโนชัย
แฮปปี้ปีใหม่ครับผม
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ
ขอบคุณครับที่ให้ออกคลิปอีกครั้ง
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ครับผม
งั้น Omega Passion Thailand คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า
ครับผม
ผมกับคุณโนชัยลาเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ